สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่เมืองลุมพินีวันนะคะซึ่งสถานที่แห่งนี้แหละค่ะเป็นที่เชื่อกันของพุทธศาสนิกชนว่าเป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ดังนั้นตรงนี้ก็คือพุทธสังเวชยสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งใน4สังเวชยสถานของชาวพุทธทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะ ฉะนั้นเบื้องหลังนี้เนี่ยค่ะก็คือวิหารมายาเทวีค่ะคุณผู้ชม และที่อยู่ตรงข้างๆแล้วก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยนะคะนั่นก็คือเสาหินแห่งพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดียนะคะเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชนี้ได้เปลี่ยนไปนับถือศาสนาพุทธแล้วเนี่ยก็ได้สร้างเสาหินนี้แล้วก็บ่งไว้ว่าที่นี่แหละเป็นสถานที่ที่พระเจ้าอโศกมหาราชยืนยันว่าเป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้าแล้วค่ะ เบื้องหลังที่เรียนบอกคุณผู้ชมไว้ว่าเป็นวิหารมายาเทวีนั้นนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยตาเปล่าจะออกมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกทีแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ที่ฉันสัญญากับคุณผู้ชมไว้นะคะว่าออกมาแล้วเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะคะก็ข้างในเนี่ยเราได้เห็นแหละค่ะคุณผู้ชมว่ามันมีแผ่นเป็นแผ่นศิลานะคะที่บันทึกโดย พระเจ้าอโศกมหาราชนะคะที่ยืนยันแล้วก็บอกว่าที่เนี่ยก็เป็นสถานที่ประสูติของพระนางสิริมายานะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเหนือจากหินแกะสลักอันนี้แล้วก็จะมีรูปแกะสลักก็คงจะเป็นของโบราณโบราณนะคะที่สร้างในสมัยอโศกมหาราชนั่นเองนะคะเป็นรูปที่เห็นว่าพระนางสิริมายานั้นเหนี่ยวกิ่งสาละแล้วก็มีพระพุทธเจ้าน้อยนะคะอยู่ตรงข้างๆกันนั่นเองแหละค่ะนอกจากนั้นก็ยังได้เห็นว่ามีเป็นฐานของ จะเรียกว่าโบสถ์วิหารในสมัยกษัตริย์อโศกมหาราชนะคะที่ทำไว้เป็นวัดแรกของที่นี่แหละค่ะก็ได้เห็นฐานที่เป็นหินอยู่ตรงนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ และคุณผู้ชมคะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริงๆนะคะต้องเชิญชมกันเองเลยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อติดตามกันมาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะคะที่ชาวพุทธเชื่อถือแล้วก็ให้ความเคารพเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะคะถือว่าเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าบูสกันนินะคะ สระแห่งนี้มีความสำคัญของพุทธศาสนิกชนเชื่อกันว่าหลังจากที่พระนางสิริมายาคลอดพระโอรสออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็ได้เดินมา 25 ก้าวเพื่อที่จะมาสรงน้ำตรงนี้นะคะพร้อมๆกับพระโอรสนั่นเองแหละค่ะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เมื่อชาวพุทธมาตรงนี้กันแล้วเนี่ยได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ลุมพินีวันมีเนื้อที่ประมาณ 2,000 ไร่ค่ะ ทางการเรียกสถานที่นี้ว่ารุมมินเต ซึ่งก็มีสภาพเป็นชนบทนะคะ มีผู้อาศัยอยู่ไม่มากหรอกค่ะ แต่ก็มีวัดพุทธซึ่งอยู่ในบริเวณนี้หลายวัดทีเดียว ซึ่งเขามารวมตัวรวมใจกันสร้างไว้ตรงนี้นะคะ รวมทั้งวัดไทยลุมพินีด้วย ลุมพินีวันแห่งนี้ก็ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก ประเภทมรดกทางวัฒนธรรมตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ลุมพินีวันในปัจจุบันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นพุทธอุทยานของชาวพุทธนะคะ ปีการฉลองพุทธชยันตี 25 พุทธศตวรรษ สมัยที่พระท่านอูทัน ซึ่งเป็นชาวพุทธพม่านะคะ ที่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการองค์การสหประชาชาติในสมัยนั้นนะคะ ก็ได้ปรารภแล้วก็เชื้อเชิญชาวพุทธทั่วโลกนะคะ ให้มาร่วมมือร่วมใจกันสร้างศาสนสถานแห่งนี้ขึ้นมาให้เกิดสันติภาพในทั่วโลกนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่คุณผู้ชมได้ร่วมเดินทางไปกับเรานะคะไปยังสถานที่เกิดของที่ชาวไทยพุทธเราพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือที่ประสูติขององค์ของพระพุทธเจ้านะคะแล้วเราก็ยังได้เห็นถึงวัดต่างๆอีกมากมายนะคะที่อยู่ที่นี่หลากหลายวัดด้วยกันนะคะตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะเราเลยอยากจะให้คุณผู้ชมได้พบกับพระจิตติพันธ์นะคะท่านอยู่กองงานเลขาของวัดไทยลุมพินีแห่งนี้แล้วค่ะเรามาฟังดูนะคะว่าที่นี่วัดลุมพินีตั้งมานานสักเท่าไหร่ละคะท่านอาจารย์คะ
เจริญพร วัดไทยลุมพินีประเทศเนปาลนั้นเป็นวัดที่สร้างในนามรัฐบาลไทย
ค่ะ
ซึ่งก็เริ่มการวางศิลาฤกษ์ตั้งแต่ปี 2538 แล้วก็มีการก่อสร้างตั้งแต่ปี
ค่ะ
239 เป็นต้นมาบัดนี้ก็ล่วงเลยมาเป็น10 กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มี
อืม
การฝังลูกนิมิต
อืม
เพราะโดยความที่เรายังเตรียมพร้อมในหลายๆอย่าง เพื่อที่จะให้สถานที่ที่เป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้านั้นได้
อืม
มีผู้คน มากราบไหว้สักการะ มีการกำลังก่อสร้างศาลา
อืม
รับเสด็จเพื่อที่จะให้งานของการฝังลูกนิมิตนั้นได้สมบูรณ์ที่สุด ก็คือมีการสร้างตำหนักสมเด็จ
อืม อืม
แล้วก็มีการสร้างศีรษะราชมณเฑียร
อืม
มีการสร้างหอระฆังปรับปรุงบูรณะ
ค่ะ อ่า
ให้สมหน้า ในสถานที่ที่ว่าเป็นที่เกิดของบุรุษผู้เลิศผู้เจริญผู้ประเสริฐในแดนดินถิ่นประสูติอย่างนี้ เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนามากว่าบัดนี้เนี่ย พุทธศาสนิกชนจากบ้านไทยของพุทธเราได้ ร่วมกันมากราบไหว้พระในแดนดินถิ่นนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากขึ้น
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่
อืม
วัดไทยลุมพินีประเทศเนปาลแห่งนี้ ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะในการที่มากราบไหว้สักการะ
อืมค่ะได้มองเห็นตรงนั้นมีจุดหนึ่งที่เป็นของกระทรวงการต่างประเทศด้วย
เจริญพร
ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศทางกาฐมาณฑุบัดนี้มีพระท่านกันทอง
อืม
เป็นท่านทูตก็ได้ดูแลนะเรื่องของทางวัดช่วงของการที่มีชาวพุทธมาไหว้พระ
อืม
เกิดปัญหาเรื่องสุขภาพต่างๆก็จะมีสถานทูตมาให้ความสะดวกที่มีการตั้งเป็นกงสุลที่นี่
ค่ะ อ๋อ อ่า อ่าดีแล้วก็มีพระกี่รูปคะที่นี่
ตอนนี้เนี่ยทางวัดไทยลุมพินีเนี่ยบัดนี้ก็มีพระอยู่จำนวน8รูป
อืม
ที่ปฏิบัติศาสนกิจอยู่มีอาสาสมัครเป็นแม่ครัวที่ช่วยกันในการต้อนรับญาติโยม
แล้วเวลาญาติโยมมาเนี่ยเห็นมีที่พักเมื่อกี้พอโผล่เข้ามานี่ พระท่านก็อุตส่าห์ถามว่าจะพักที่ไหนนึกว่าจะพักกันที่นี่มีที่พักหรือยังไงคะ
เจริญพร ที่พักเรามีเป็นที่พักสำรองให้นะถือว่าเมื่อญาติโยมเข้ามาวัดอย่างน้อยที่สุดก็เหมือนเข้ามาบ้าน
อืม
มาต่างประเทศมาเห็นอุโบสถความงามของสถานที่เราจะเหมือนกับว่าเราได้มาบ้านของตัวเอง
อืม
พระก็จะได้ทำหน้าที่เป็นผู้ที่ปฏิสันถานให้การต้อนรับโดยธรรมะ
อืม นะคะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ ชาวพุทธศาสนิกชนที่มาเยี่ยมเยียนที่นี่ก็คงจะปลาบปลื้มนะคะแล้วก็คงจะได้แวะเวียนกันมาอย่างที่ใจปรารถนานะคะแล้วก็ต้องขอกราบลานะคะท่านเลขากองงานนะคะที่ของวัดไทยลุมพินีแห่งนี้นะคะ
เจริญพร
วันวิสาขบูชาถือว่าทุกวันนี้กลายเป็นวันสำคัญของโลกไปแล้ว เมื่อปีคศ 1999 นี่โดยการนำเสนอของ 17 ประเทศ ซึ่งมีทั้งประเทศเนปาลและประเทศไทยอยู่ใน 17 ประเทศนั้น ได้เสนอมติที่สหประชาชาติว่า ใน วันสำคัญอย่างวิสาขบูชาวันประสูติตรัสรู้และมหาปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั้น ถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่งของโลก ควรที่ชาวโลก ควรที่จะมาเฉลิมฉลองกันทั่วโลก ซึ่งทางสหประชาชาติได้ให้ผ่านมตินี้เป็นเอกฉันท์ซึ่งเขาถือว่าไม่ใช่แค่พระศาสดาของพระพุทธศาสนา แต่ว่าเขาถือว่า ทรงเป็นผู้ที่นำสารแห่งสันติภาพโลกให้แก่โลกเจริญพร